ซึ่ง ทางด้านของผู้ปกครองเนี่ยขอดูกล้องวงจรปิด ทางด้านของโรงเรียนบอกว่าเดี๋ยวจะเปิดให้ดูเวลา สิบเอ็ด โมง แต่พอถึงเวลา สิบเอ็ด โมงนะครับไม่มีอะไรคืบหน้าไม่มีการเปิดนะครับ
อืม
กลุ่มผู้ปกครองเริ่มไม่พอใจหลังจากนั้นนะครับโรงเรียนก็ให้ทางผู้ปกครองส่งตัวแทนของแต่ละห้องเรียนตั้งแต่ห้องอนุบาล หนึ่ง เอ ถึง จี ทั้งหมด เจ็ด ห้องนะครับเข้ามาห้องละหนึ่งคนแต่โรงเรียนยังมีตัวยังมียังมีตั้งแง่นะฮะ ให้เข้าให้เข้ามาคุยได้ส่งตัวแทนพ่อแม่ผู้ปกครองมาได้ห้องละหนึ่งคน
อืม
ดูสิฮะ และก็ห้ามไม่ให้นักข่าวเข้ามาทำข่าวนะครับใช้เวลาพูดคุยกับตัวแทนของทั้งหมด ทั้งหมดเจ็ดคนจากเจ็ดห้อง สามสิบ นาทีนะครับ ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดนนทบุรีก็มาที่โรงเรียนด้วยเพื่อตรวจสอบเอกสารของครูฟิลิปปินส์ครูสอนภาษาต่างประเทศนะฮะซึ่งข่าวก็คือครูมาวินคนนี้เนี่ยก็มีปรากฏอยู่ในคลิปที่